สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแนะนำฐานข้อมูลทรัพยากรสารสนเทศ เพื่อใช้ในการสืบค้นงานวิจัย บทความวิจัย บทความวิชาการ หนังสือตำราต่างๆ โดยฐานข้อมูลที่เราแนะนำวันนี้ได้แก่ ฐานข้อมูล OPAC ฐานข้อมูลคลังปัญญามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือ PSU Knowledge Bank ฐานข้อมูล ThaiLIS และฐานข้อมูล ThaiJO แต่ละฐานข้อมูลใช้งานกันอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ฐานข้อมูลแรกนะคะ ก็คือฐานข้อมูล OPAC หรือ Online Public Access Catalog ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่ใช้สืบค้นหนังสือ วารสารงานวิจัย และทรัพยากรสารสนเทศอื่น ๆ ที่มีอยู่ในหอสมุดคุณหญิงหลง โดยสามารถสืบค้นผ่านออนไลน์ได้เลยค่ะ น้องๆ นักศึกษาสามารถใช้บริการฐานข้อมูล OPAC ได้ที่ www.opac.psu.ac.th สำหรับวิธีการสืบค้นฐานข้อมูล OPAC ใส่คำค้นหรือคีย์เวิร์ดเข้าไปที่กล่องสืบค้นข้อมูล จากนั้นระบุเขตข้อมูลว่าจะค้นจากชื่อเรื่อง ค้นจากผู้แต่งหรือสืบค้นจากหัวเรื่องเป็นต้น จากนั้นคลิกปุ่มค้นหาค่ะ เมื่อได้ผลลัพธ์หากต้องการหาตัวเล่มของหนังสือ ให้จดเลข call number เพื่อไปหาที่ชั้นหนังสือ หรือดูว่ามีลิงก์ full text หรือไม่ จากนั้นคลิกเข้าไปที่ชื่อเรื่องเพื่อดู collection ดูสาขาห้องสมุด ดูสถานที่จัดเก็บ และดูสถานะของหนังสือ และหากนักศึกษาต้องการสืบค้นเฉพาะงานวิจัยหรือ thesis ของมหาลัยสงขลานครินทร์ สามารถค้นได้จากคลังปัญญามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ หรือ PSU Knowledge Bank ซึ่งเป็นแห่งรวบรวม วิทยานิพนธ์ สารนิพนธ์ รายงานการวิจัยที่เป็นผลงานทางวิชาการของอาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เท่านั้นค่ะ น้องๆ นักศึกษาสามารถใช้บริการฐานข้อมูล PSU Knowledge Bank ได้ที่ www.kb.psu.ac.th/psukb วิธีการสืบค้นฐานข้อมูล PSU Knowledge Bank ใส่คำค้นหรือคีย์เวิร์ดในกล่องสืบค้นข้อมูล จากนั้นคลิกค้นหา หรือจะสืบค้นโดยการเลือกคณะที่ต้องการ จากนั้นเลือกสาขา และเลือกประเภทเอกสารค่ะ เมื่อได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ให้คลิกเลือกเรื่องที่สนใจ จากนั้นให้คลิกปุ่มดาวน์โหลด Full Text ได้เลย ถ้านักศึกษาต้องการค้นวิทยานิพนธ์จากวิทยาลัยอื่น ๆ ในประเทศไทย ก็สามารถค้นจากฐานข้อมูลที่ชื่อว่า ThaiLIS ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่ให้บริการสืบค้นเอกสารฉบับเต็มของวิทยานิพนธ์ รายงานการวิจัย บทความวิชาการ เอกสารจดหมายเหตุ และหนังสือหายาก โดยรวบรวมจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ทั่วประเทศค่ะ น้องๆ นักศึกษาสามารถใช้บริการฐานข้อมูล ThaiLIS ได้ที่ www.tdc.thailist.or.th วิธีการสืบค้นงานวิจัยจากฐานข้อมูล ThaiLIS แนะนำให้ค้นจาก Basic Search โดยการพิมพ์คำค้นหรือคีย์เวิร์ดที่ต้องการในกล่องสืบค้นข้อมูล จากนั้นเลือกเขตข้อมูล เลือกชนิดของเอกสาร หรือเลือกมหาวิทยาลัยก็ได้ค่ะ จากนั้นคลิกค้นหา เมื่อได้ผลลัพธ์แล้วคลิกเรื่องที่เราต้องการ จากนั้นจะแสดงรายละเอียด ชื่อเรื่อง ผู้แต่ง แหล่งที่มา และประเภทของงานวิจัย หากต้องการใช้งาน สามารถคลิกดาวน์โหลดได้เลยค่ะ และหากนักศึกษาต้องการสืบค้นบทความวิจัยภาษาไทยแบบออนไลน์ ขอแนะนำฐานข้อมูลนี้เลย ฐานข้อมูลที่ชื่อว่า Thai Journals Online ซึ่งเป็นฐานข้อมูลวารสารอิเล็กทรอนิกส์กลางของประเทศไทย ที่รวบรวมวารสารวิชาการทุกสาขาวิชาที่ผลิตในประเทศไทย ทั้งสาขาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี มนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ น้องๆ นักศึกษาสามารถเข้าใช้บริการฐานข้อมูล ThaiJournal ได้ที่ www.tci-thaijournal.org สำหรับการสืบค้นบทความ งานวิจัยจากฐานข้อมูล ThaiJournal สามารถค้นได้ 2 รูปแบบค่ะ รูปแบบที่ 1 การค้นหาบทความ รูปแบบที่ 2 การค้นหาวารสาร ตัวอย่างการค้นหาบทความ ใส่คำค้นหรือคีย์เวิร์ดในกล่องสืบค้นข้อมูล จากนั้นเลือกเขตข้อมูลเป็นบทความ และคลิกค้นหา เมื่อได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการให้คลิกเลือกเรื่องที่สนใจ จากนั้นจะแสดงรายละเอียด ชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง บทคัดย่อให้อ่าน และหากเราต้องการดาวน์โหลดก็สามารถกดที่ปุ่ม PDF ได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ 4 ฐานข้อมูลนี้ พอจะช่วยนักศึกษาในการค้นหาบทความเพื่อทำงานวิจัยได้หรือยัง ถ้าน้องๆต้องการค้นหางานวิจัย บทความวิชาการ อย่าลืม 4 ฐานข้อมูลนี้ของห้องสมุดนะคะ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์ เพจ Facebook Instagram Line และ TikTok